สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ห่างหายกันไปนานเหลือเกินนะคะ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มีเพลงมาฝากกันเนาะ เนื่องจากว่า ตอนนี้ก็อะไรหลายๆอย่างของโลกเราเนี่ยมันก็เริ่มแบบว่า เกิดเหตุการณ์วุ่นวายอะไรมากมายทั้งในประเทศเราแล้วก็ทั้งโลกของเราด้วยนะคะ ก็คือ สภาพอากาศเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วก็ไหนจะบ้านเมืองของเราอีกเนาะ ยังไงก็เดี๋ยวจะฝากบทเพลงนี้ไว้นะคะ ให้กับ ทุกคนนะคะ ก็ลองฟังกันดูแล้วกันเนาะอาจจะไม่พอเท่าไหร่แต่ก็ ตั้งใจเล่นเนาะฟังกันเลยค่ะ ไม่มีก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดก็จะได้มา เส้นชัย ไม่มาต้องไปหามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ขวากน้ำทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจสู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ที่มารู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้ทำตามหัวใจด้วยตัวของเรา หลายคน เชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคน เชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิต เรากำหนดของเราเอง แพ้ชนะไม่เกรงเจอสักเท่าไหร ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ใจสู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ